วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้สำหรับ ดูคุณภาพน้ำในตู้ปลาที่เราเลี้ยงนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นบอกเราแบบเรียลไทม์ได้เลย แต่ตัวนี้มันจะมีแค่2ตัว test ที่บอกเรานะครับก็เป็นตัวที่มีความจำเป็นสำหรับตู้ปลานี่เลยอันนี้จะเป็น ตัว Alert นะครับ Combo นะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะมีหลายอันนะครับก็คือมีpH Alert Ammonia Alert อะไรประมาณนี้ก็คือเราสามารถซื้อแยกได้หรือว่าจะซื้อแบบรวมก็ได้ครับอันนี้เป็น one year ก็คือสามารถใช้ได้1ปีนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะบอก pH ที่อยู่ในตู้เราว่าตอนนี้ pH ในตู้เราขนาดไหนแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะมีเป็นตัวแอมโมเนียก็คือวัดค่าของเสียในตู้ปลาสมมุติว่าถ้าของเสียในตู้ปลามันเยอะมากนะครับมันก็จะบอกเป็นสีให้เราเห็นคุณภาพน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะครับมันก็จะบ่งบอกถึง ปลาเรามี ความสุขในการว่ายไหมหรือว่าโรคต่างๆที่มานะครับบางครั้งถ้าคุณภาพน้ำไม่ดีเนี่ยปลามันอ่อนแอโรคก็จะมาง่ายนะมากนะครับ ในถุงนี้นะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นตัว1ปีนะครับมันจะมีตัว test ตัวนี้มาให้อีกอันนึงนะครับก็คือสติกเกอร์เราสามารถ แปะได้นะครับ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็สามารถใช้ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับนี่อันนี้คือ pH Alert นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบอกตัว pH ให้กับเรานะครับนะครับนี่ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ เป็นตัวบอกแอมโมเนียให้กับเรานะครับก็คือสีเหลืองนี่คือไม่มีแอมโมเนียนะครับแล้วก็ มันจะไล่ตาม step ก็คือสีนี้เริ่มมีของเสียแล้วแล้วก็มีสีอ่อนแล้วก็สีน้ำเงินตรงนี้ก็คือของเสียเยอะ นะครับ ก็ มาลองใช้กันดูนะครับ ส่วนไอตัวเจ้าแอมโมเนียนะครับก็คือไม่ ส่วน pH นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมันจะ แบบใส่ไปในน้ำได้เลยส่วนแอมโมเนียจะมีสติกเกอร์นะครับนี่เราก็ต้องแกะออกปุ๊บนะครับ เอามานะครับนี่ เวลาเราล้างนะครับไม่ต้องไปขัดนะครับขัดเบาๆอย่างนี้พอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวค่ามันจะเพี้ยนได้นะครับนี่มี2ตัว ติดตรงนี้เลยก็ได้ครับตรงกลางตู้ให้มันชัดๆหน่อย แล้วก็จะมี pH ตรงนี้นะครับ แต่ความจริงก็ติดริมๆอย่างนี้ก็ได้นะครับมันก็จะไม่เกะกะหน่อย ให้มันติดแบบกลางๆตู้ครับมันจะได้วัดคุณภาพน้ำตรงกลางได้นะครับนี่นะครับ แต่ว่าต้องปล่อยไปสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะ ค่อยๆเปลี่ยนสีนะครับมันก็จะค่อยๆบอกเรานะครับ ตอนนี้เราก็มีตัวบอกคุณภาพน้ำในตู้เราแล้วนะครับว่า pH ตอนนี้ ในตู้เราประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นปลาทองเนี่ยมันไม่ค่อย sensitive กับ pH เท่าไหร่มัน pH มันจะค่อนข้างประมาณ7ถึง 6.5 ถึงประมาณ 7.5 เนี่ยปลาทองก็ทนได้นะครับ แต่ว่าเรื่องแอมโมเนียนะครับแอมโมเนีย arrange นะครับ สิ่งสำคัญคือ พวกของเสียพวกนี้ครับ เราจะต้องระวังอย่างมาก อย่าให้คุณภาพของของเสียมันสูงขึ้น เพราะค่าของเสียสูงขึ้นเนี่ยครับออกซิเจนในน้ำอะไรน้อยมีผลต่อปลา มันจะทำให้ปลาตายได้ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญกว่านะครับ เวลาที่เราเลี้ยงปลาเราต้องระวังเรื่อง คุณภาพของ pH แต่เวลา ที่ผมติดนะครับ ก็คือตัวนี้น้ำไหลออกผมจะติดฝั่งตรงข้ามนะครับ เพื่อให้คุณภาพน้ำมัน เราจะดูว่าเวลาที่เราพ่นน้ำเพราะว่าติดตรงเนี้ยน้ำมันถูกกรองมาสะอาดอยู่แล้ว เราก็ต้องไปติดไกลๆหน่อยเพื่อให้ดูว่า ค่าของเสียเนี่ยครับมัน เวลามันน้ำมันอยู่มวลไกลๆเนี่ยมันจะนิ่งกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลังหาที่วัด pH อยู่นะครับนี่นะครับ แล้วก็ อยากดูแอมโมเนียด้วยนี่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้มีหลายแบบมีแบ่งแยกขายด้วยมี pH Arrange นะครับแอมโมเนีย Arrange มีตัวแพ็คคู่นะครับ แล้วก็แพ็คคู่ครึ่งปีกับ1ปีอะไรประมาณนี้ครับ มันจะมีหลายอันลองเลือกซื้อดูกันได้นะครับ หรือให้ผมมาที่ร้านก็ได้ครับ ถ้าอยากจะได้ดูอันไหนก็ได้ครับ ส่วนอันนี้เก็บไว้นะครับ ก็อีก 6 เดือนเราก็มาเปลี่ยนนะครับ โอเค วันสำหรับใครที่อยากจะได้ตัวนี้ไปใส่ในตู้ปลานะครับ ก็สามารถสั่งผ่านทาง Line @ThaiAquarium ก็ได้นะครับ หรือจะมาหน้าร้านก็ได้ครับ อยู่ตลาดปลาเจเจมอนะครับ ห้อง B01 KA07 นะครับ ก็ลองมาเลือกดูได้เลยสวัสดีครับ